ผมก็ว่าแล้วอายุปูนนี้ถึงยังไม่มีใครเอา ที่แท้ มันเป็นเพราะคุณมันงี่เง่าน่าเบื่อน่ารำคาญ มันสมควรแล้วที่พ่อแม่ของคุณหย่ากันแล้วไม่มีใครเอาคุณ สมควรแล้วที่คนอย่างคุณจะไม่มีใครรัก สมควรแล้วที่คุณจะต้องอยู่คนเดียว
คุณว่าไงนะ พูดอีกทีสิ
ผมบอกว่าสมควรแล้วที่ไม่มีใครเอาคุณ วันๆคิดแต่จะหาเรื่องผม ผมจะบอกอะไรให้นะ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าผมสงสารคุณที่ไม่มีใครเอาคุณผมก็คงไม่คิดที่จะมาแต่งงานคุณอย่างคุณหรอก ตอนเนี้ยนะ ผมแค่เห็นหน้าคุณได้ยินเสียงคุณผมก็รู้สึกขยะแขยงอยากจะอ้วก ผมรังเกียจน้ำหน้าคนอย่างคุณคุณเข้าใจไหม เซอร์ไพรส์ พิงค์ครับ ผมชอบคุณนะครับ
แต่ฉันไม่ได้ชอบคุณ ไป
พิงค์ผมชอบคุณ เอ้า พิงค์ครับ ผมชอบคุณ พิงค์ผมชอบคุณ พิงค์ เดี๋ยวก่อนสิพิงค์ พิงค์ผมชอบคุณ
แต่ฉันยังไม่อยากมีความรักกับใคร
ผมรักคุณนะพิงค์ พิงค์ครับ ผมชอบคุณ เป็นแฟนกับผมนะครับ
ตกลงเลย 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 ตกลงเลย
ผมไม่รู้หรอกนะ ว่าเมื่อก่อน คุณจะพบเจออะไรมาบ้าง คุณเจอความรักยังไงมาบ้าง คุณเจ็บหรือช้ำใจยังไงมาบ้าง นั่นมันเป็นแค่อดีต แต่หลังจากนี้ วินาทีนี้เป็นต้นไป ถ้าคุณยอมตกลงเป็นแฟนกับผม ผมจะรัก จะดูแลคุณ จะทนุถนอมคุณ ให้คุณมีความสุขที่สุด เป็นแฟนกับผมนะครับ
ค่ะ
กอดเลยกอดเลยกอดเลยกอด
พิงค์ เอ่อ เรื่องเมื่อวานผมขอโทษ เอ่อ
ไม่ต้องพูดแล้ว มาค่ะ กินข้าว
อืม อร่อยมากเลย ผมนี่โชคดีจริงๆ สงสัยชาติที่แล้วผมคงทำบุญไม่เยอะ ชาตินี้ ผมก็เลยได้เมียทั้งสวยและเก่งขนาดเนี้ย <laughs>
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอคะ ที่ผ่านมาฉันก็ทำของฉันแบบนี้ทุกวัน
อร่อยสิ อร่อยมากๆด้วย
อร่อยก็ดีแล้ว งั้นกินเยอะๆนะ เพราะต่อไป คุณจะไม่ได้กินมันอีก
ฮะ เออ เออคุณ คุณหมายความว่ายังไง
ความรักของเรา เริ่มจากครั้งแรกที่เราไปกินข้าวด้วยกัน งั้นครั้งนี้ก็ขอให้มันจบลงที่อาหารมื้อนี้ก็แล้วกันนะ
เออ เออเออพิงครับพิง ผมขอโทษนะ ผมผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้น นะผมขอโทษนะพิง นะ ผมมันเลว ผมมันชั่ว ผมมันไม่ดี พิงค์ ผมขอโทษเอ่อเรื่องเมื่อวานมันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบที่ผมทำไปมันเป็นเพราะอารมณ์ของผม มันไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะพิงค์นะผมขอโทษนะ อย่าถือสาผมเลยนะ ให้อภัยผมเถอะผมขอร้องล่ะนะ
คุณบอกว่าสิ่งที่คุณพูดเมื่อวานคุณไม่ได้ตั้งใจพูด มันไม่ใช่ความจริง งั้นคุณช่วยบอกฉันหน่อย ที่ผ่านมา มีวันไหนบ้างที่คุณตั้งใจพูด มีวันไหนบ้างที่คุณพูดความจริง เมื่อก่อน คุณเคยบอกว่าคุณรักฉัน คุณจะทนุถนอมฉัน คุณจะดูแลฉันเป็นอย่างดี คุณช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหม ว่ามีสิ่งไหนที่ฉันเชื่อคุณได้บ้าง ฉันคิดมาตลอด ว่าฉันสามารถฝากชีวิตที่เหลือของฉันไว้กับผู้ชายอย่างคุณได้ แต่ตอนเนี้ย ฉันรู้ละ ว่ามันไม่ใช่
พิงค์ พิงค์ พิงค์